สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องสุขคนเด้อจ้ามื้อนี้ก็พบพ่อกับสองสาวหนิงบ้านนาคือเก่า
นั่น
น้องเจมส์สบายดีพี่น้องนะลูก สบายดีพี่น้องเนี่ย
ยังดีพี่น้อง
ไปะฝนตกพี่น้องฝนตกกำลังสิขามห่วย
พ่อพ่อพ่อเว้ย ฉันจะพาพูด
ฝนน้องเจมส์ไปก่อนแล้ว สิออกไปเลาะเบิงข่าวออกไปเลาะเบิง นาเนาะพี่น้องเลยสิไปเก็บอันยอดบักอื้อมาพัด ไปกับลูกชายโอ้ยสิบ่พลาดบ่อ้าย เกิบแม่คือบ่มีหอย
เกิดพ่อ เกิดพ่อมีห้อยมันแหละ
ฝนตกพี่น้องนะ
เกิดพ่อมีห้อยแม่
ซอยแม่แน่
เกิดพ่อมีห้อย
เออ
มีห้อย ไม่ขาด
ว้าย
ต้องขาดเลย
โอ้ย
ต้องขาดเลยมันมีห้อย
เอาขู่กั้งเอาพี่น้องโทรศัพท์ เออเออเออ คือโน้ตอะไรแม่นะเบิดแห้ง เออเออเออ ป้าดเสียงฝนมาทางหลังเสียงอะ
ฮะ
ไปไปยังฝนมาน้ำหลัง
คนมาทางไหน คนมาทางไหน
ข้างหลังเฮา
ทางนี้
ไม่ได้มาหาหน่อไม้เนาะไอ้ไปต้ม มีอยู่บ่ ยามนี่บ่อึดดอกเนาะ คันเด็กพี่น้องเห็นบ่
ไม่ ไม่สิเอาวะ
บ่ ไปไปฝนมาแล้วเสียงอะ
เอาเอาละ
บ่อึดบ่อยากพี่น้องคันเด็กคนขึ้นมานะ เจ้าพี่น้องเห็นหรือบ่อยู่ไกล นี่นี่สิพาไปเบิง ถ้าหาไปต้มนะเนาะพี่น้องคุดคุดเอาคุดหาอยู่พื้นดินนะ มันสีขาวๆนะมันสีหวาน แบบนี้ก็ต้มได้คือกันอันนี้เอาไปเห็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง งามอยู่ได้ ผ้าห้อง ไปย่างลูกย่าง
เอามาหมด
ได้ยินบ่พี่น้องเสียงผลได้หาอามา ค่ำแล้วตอนนี้กะ หกโมง หนึ่งนาทีพอดี ฝนมันตกอยู่บ้านผู้ใดอาย
บ้านด้วย
อือ
นี่แหละอยู่หน้าบนโต๊ะนะแม่ นี่แหละหน้าบนโต๊ะนะแม่
โอ้ กะบดีปานใดแล้วมันบ่ถือเข่าเฮานี่เด้
ด
หนูกดีอายบินไปเลย
เนี่ย
หนูกด
ลูกกดเขาบอกเขาได้ยินเสียงกดเดี๋ยวแบบ ได้ยินนะ
อันนี้ครึ้มฝนนี่พี่น้อง ฝนมันตกทางนี้แหละมันอยู่ทางบ้าน ทางนี้ผัดแจ้งพี่น้องบ่ได้มีฝน
แจ้งทั้งหน้าบื้อแม่ทั้งหน้าดำคือบื้อ
อืม ฮอดเที่ยงแล้วพี่น้องห่านก็ห้องอยู่นะ พ่อใหญ่ปิงก็พอดีมาไอ้ เบิ่งมาเบิ่งเห็ดเพืองก่อนพี่น้อง เออ เนี่ยพ่อใหญ่เจ้าเกลือไก่พ่อใหญ่จะมาแล้วเฮากันมาเบิ่งนา แล้วก็เมื่อ เก็บเอาพางมาอื้อ เบิ่งเห็ดเพืองก่อนเอาไปพัดใส่กัน คือแปะแลดบ่เป็นตามีแท้วะ มีง่วงก็คือสิเหยียบเบิดแหละ มีคนคากตื่นเด้ นะขน้อยตื่นคันคาก <laughs> ก็นึกว่าเฟื่องงันกระโดดได้โอ้ย นึกว่าเพื่องโดดได้ พอมีจักดอกเลย อ้าย มาเด้อ น้องเจมมาแล้วพุ่น ไปเอาของเล่นพุ่นพี่น้องไปเอาโลด อย่าแล่นเลยลูกมันสิล้ม ไป ถือเอา
เอา
เอามา
ใส่เฮ็ดนี่
เสียงเอา ใส่เห็ดนะ
เฮ็ดนี่แม่นะ
<laughs> มันบ่มีพอดอก ไปเอาใส่รถบักลานได้คันในมือนะ บรรยากาศครึ้มๆทางนี้ครึ้มพี่น้องนี่เห็นปะ <laughs> ฝั่งทางนี้บ่มี แจ้งทางนี้
เอาได้นะ
เข่าก็เริ่มแตกกอแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่มีน้ำหญ้าขึ้นแล้วบัดนี้
เฮ็ด
อันนี้ดำน้ำหลังนี่บ่มีน้ำพอดีเลย
เฮ็ดนี่หรอ เฮ็ดปักดำดำ เฮ็ดปักดำ
ก็ได้มาเลาะเบิ่งมือหนาก่อน สิมาหาอัดน้ำไว้ยันว่ามีหม่องหัวเนาะ
มันมีแล้วหัว
ฝนมามันสิบ่อยู่
หัวบอกว่ามี ที่วางไม่ห่วงเนาะ มันอ่านของชื่อเลย
ให้นี่พอคืองามเลยอ้ายเนาะ ให้นี่แหละให้นี่ดำยามแลงให้นี่ดำยามมื้อเช้าบ่คือแตกต่างกันวะ ไปย่างก่อน
อ้าวไม่เหยียบมันเลย
ย่างก่อนย่างก่อน
ยังใส่มา
อืมพี่น้องขาวตัวดำก่อนนะเห็นนะ ขึ้นนาบ่แล้วนี่ หญ้าก็สินาคือกัน
แม่โต๊ะจังโป เอามันกินแบบน้อง เอามันกินแบบมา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  แม่นี่ แม่นี่
หืม
ไปทางไหน
นี่แหละซื้อไปนี่ลูก
ทางนี้เนาะ ไปไป
น้ำต้องหล่องเต็งแหลงแบบนี้ยามใส่เบ็ดกบเนาะ
เลยเลย
หอยพี่เลอะอันนี้
คุณเลยเนาะ
เป็นหอยเป็นอุลูหอยหมาบ่ ไปย่างย่างย่าง
อยากจะมีค่ะ ต้องมาต้องมาต้องมาไปมาเหมือนมึงวะคนนั้นแล้วกู
พูดแล่นเลย
โองลางไป ไป
ไปลูกไป ไปเก็บยามาอึไปยัง หยอกมันไรมันขี่คอจะได้
ชมละ
มันนะสิขี่คอเจ้า
ไม่เลยบอก ยับ
อย่าแล่เดี๋ยวก็ตกคันนา แถวนี้เป็นไฮนาเก่าพี่น้อง
ยังแม่
มองนี่เป็นสวนมันเก่าเนาะปีนี้บ่ได้ปลูก
เล่ ล่าง ปล่อย ปล่อยไป อิดแหละ กู
สิดุดใหม่มาโฮมกันวันนี้เลยไฟไหม้ป่า
มาวิ่งตื่น
ไฟไหม้ป่าก็เลยมาปลูกแตงใส่
ลง เนี่ย
นี่เด้
อะไรเนาะ
เอออันนี้หมักแตงอันนั้นอันนี้
แต่ยัง
อันนี้หมักแตงกัวเครือนี่อันนี้หมักแตงจริงนี่ลูก อันนี้เป็นหมากแล้วพี่น้อง
ไม่ใช่ไม่ได้
นี่ได้ลูกยัง นี่เด้โอ้พอกินแล้วก็มีนี่เด้ พอดีแล้วได้เนี่ย หมักแตงจริงพี่น้องอันนี้ ใส่คุ อันนี้ยังน้อยเด้ เป็นลายหมากก็ได้ อีกประมาณทิศหนึ่งก็ใหญ่แล้วนี่ ได้กิน เธอในรถบักลานนี่แม่สิหิวคุ ได้ได้รถน้อยบักลาน งามงามพี่น้องของแนวเนาะอันไม้ในนี่นะดุดมาไว้ในนี่ลำไผ่มาใหม่ มารถงาม
แม่ไม่ใส่ หนังมันนี่
เปิดเบิ่งสิล่ะ ปึ๊ดปึ๊ดนี่เด้เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาไงยุ มายุแม่
หมากใหญ่อยู่ตัวนี้
มายุ
นี่เด้
มายุ
ใหญ่อยู่
มาแตงนั่นคือไงแท้เอาทำไม
ไว้ให้มันอันนั้นมันงามลูกหมากนี่มันบ่ได้งอ เอาไว้ให้มันใหญ่กินสุก
แตงแตงละเอียงแม่
แตง
แตงอย่าง
แตงจิ๋ง
แตงหน่วยกลมบะ
อืม
แตงกินบ่นี่นะ
แตงจิ๋งโอ้ยโอ้ยโอ้ยพาแม่เปลือก นี่ได้มันเริ่มเป็นเลยแต่อันนี้แมง
เอากิน
อันนี้มันแมงเนาะ บ่ได้แมงปานใดป้าไปก่อนมันใหญ่กว่ามันน้อยโพด โอ้ยมันน้อยเจ้าก็สิอยากมันก็นะ อุ้ยอันนี้มักแตงอันนั้นอันนี้มักแตงกลัวพี่น้อง
มันคืองานพูด <laughs> ฮ่าตอนนี้กระดอด เดี๋ยวเบิ่ง
หลายพุ่นพี่น้องลงไปพุ่นจนสุดแล้วก็ เดี๋ยวสิพาเลาะไปเรื่อยๆมีบ่ลูก
ท่านได้เห็นเข้ามา
โอ้เสียงฝ่าห้อง
ถ้าห้องบ่ ห้องอีหลีบ่แม่
ว้ายมันสิห้องเล่นติ ห้องอีหลีตัวหึมๆ เอายอดอึไปพัด ทางนี้ก็มีพี่น้อง
อืมอืมเดี๋ยวจะสี่
เลาะทางนี้สุดแล้วเด้
เนาะ บ่บ่ บ่ มาเด้อ มาบังดิ เอาเป็นชุดเลยเลย
มีแตงมีหมักอึคือกันทางนี้ก็ แตงจริงแถวนี้
นะมึงเนี่ย
บ่ทันเป็นแถวนี้มันน้อยกว่าแถวนั้น นี่แต่จะเอายอดบักอึนี่แหละ
เอาไปยังหลายแท้
พัดกินเลยแซ่บเป็นยังโอ้ยน้ำเกาะ เออ
พ่อเลยแม่ไม่ต้องเบิ่งหรอก
อืม พาพี่น้องเลาะเบิ้งหมักอึนี่
หมักแตงกับเขาอยากกิน
มันกำลังเริ่มเป็นดอกเป็นเอียง
ผมขาดคิดโดยความพันเลย เขาอยากกินหมักแตง
เนี่ย มันน่ากระจอหมากน้อยๆน้อยพี่น้อง
หมักแตงมัน
มีอยู่เทิงอะไรใหญ่สองสามหมาก
หมากนั้นนะแม่เห็นบอก
หืม
ทำมันใหญ่เป็นไร
ใช่ คือบ่เห็น
นี่นะ
อ๋อ บ่ทันใหญ่ยังน้อยอยู่
ไม่ทำยังไง
อีกสามมือค่อยมาจอบ
เอ้ยแม่มาเวลามาจอดนะ
อืมโอเคค่ะพี่น้อง
กินไปแล้วพี่จัง
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนได้พักเต็มขุแล้วเมื่อ พอกันคลิปหน้าเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวหนิงบ้านนาเนี่ยเด้อ
ดักดำมาจะไป
ฝากเนี่ยเด้อ ฝากช่องนั้นพี่น้องไงลูก ฝากเนี่ย
บ๊ายบายบ่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย